นี่นะครับ เดี๋ยวดูอุปกรณ์ เจาะมะพร้าวนะครับ น่าสนใจมากเลย อันนี้ก็แคะ
ใช่ครับสแตนเลส
พวกเศษมะพร้าวออกจากหลอดกันนะครับ
สแตนเลสครับนี้เป็น
นี่เป็นสเตนเลสนะครับ
แล้วมือกดเอาก็ได้
น้ำมันก็จะออกมา
เนี่ยเวลาไปซื้อมา ต้องมานั่งตอกตรงนี้ เขา
นี่
แบบนี้หนึ่งอันนะครับแต่อันนี้ได้แต่น้ำคือได้
ก็ เก๋ไก๋ดีนะครับ
น้ำมันจะมีแบบอันใหญ่ด้วยเหมือนกัน
ไหน
เนี่ยแบบอันใหญ่จะเป็นอย่างนี้
ผมก็เคยเห็นที่เนี่ยผมเคยเห็นที่เขาสาธิต
เนี่ยตอกลงไปจากตรงนี้แล้วปั๊บ
ขายดีมากเลยนะครับ
ปั๊บ
รู้สึก
ขายหมดแล้วครับ
ของหมดแล้วนะครับ
ครับ
นี่
ใช่ครับ
สงสัย
อันนี้ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งน้ำเลย
โอ้โห
ขายหมดแล้ว
อย่างนี้
ครับแต่ลูกค้าสั่งจองได้ใช่ครับแล้วก็เอาค้อนตอก
อันนี้มีสั่งจองได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็ดู
ตอก
สาธิตครับ
พอได้ที่แล้ว
มีตัวเจาะกับค้อนนะครับ
แล้วก็งัดขึ้นเลย
แล้วก็งัดขึ้นนะครับ โอ้ ขายดีมากเลยนะครับ
ไป
ต้อง pre-order กันทีเดียว
แล้ว
อันนี้เครื่องปอกมะพร้าวสดนะครับ
อันนี้เคาะลงไปตุ้งตุ้งตุ้ง
ดู
ครับแล้วก็งัดขึ้นเลย
ยังไม่สาธิตจริงนะครับ
แต่นี้ชุด 800เดี๋ยวถ้าลูกค้าเอา แต่ถ้าเป็นอย่างนี้จะปอกได้แค่อย่างนี้
นี่นะครับก็เป็นใบปลิวนะครับโบชัว
นี่ก็คือบอก
นี้ก็เป็น โบชัวนะครับ เดี๋ยวตึงไว้